สวัสดีค่ะ namocarpet นะคะนโม วันนี้นโมไปโรงเรียนไหมลูก
ไปไหม
ไปไหมอ่ะ วันนี้นโมไม่ไปโรงเรียน วันนี้นโมช่วยทำงานอยู่ที่บ้าน
น้องโมช่วยทำงานอยู่ที่บ้านไม่เป็นไร
เออเก่งมากเลยค่ะ วันนี้มีพรมมาส่งใช่ไหมลูก
ใช่
เออมีสีอะไรบ้างคะ สีอะไรบ้างคะ
สีเหลือง
สีเหลืองไหนหันหน้ามาให้แม่ดู สวยไหม เป็นรูปอะไร วันนี้น้องนโมปิดเทอมนะคะ มาช่วยคุณแม่ทำงานที่บ้าน ผมสวยๆเลยค่ะเพิ่งมาใหม่เนาะเป็นลายรถเวสป้า แล้วก็ลายรถเต่า แล้วก็มีลายรถมินิด้วย ผู้จัดการร้านทำเองเลยนะวันนี้ สวยไหมคะ สวยไหมคะลูก
สวย
สวยหันหน้ามาทางนี้ค่ะ ขอดูหน้าหน่อยค่ะ เจ้าของร้าน
เอาละ
ไหนดูจิยิ้มหวานหน่อยเออยิ้มหวานจังเลย ถ้าอยากสั่งพรมแฟนซีทำไงคะ ID ไลน์คือ 0897823962 สั่งมาได้เลยค่ะ